ก็อาจจะเป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่ทองคำก็เลยขึ้นเอาขึ้นเอา
อเมริกาเนี่ยก็จะมีประเด็นเรื่องหนี้อย่างที่พี่เผาบอกนะคะสามสิบหก
ถูกครับ
สามสิบเจ็ด ล้านล้าน กฎหมาย Big Beautiful Bill เดี๋ยวจะก่อหนี้เพิ่มอีกประมาณ
อ่า
สามถึงสี่ ล้านล้านนะคะ
ใช่ครับ
แม้ว่า tariff shock มันอาจจะผ่านจุดเลวร้าย แต่ว่าความเสี่ยงเรื่องของหนี้ ความเสี่ยงเรื่องของปัญหา bond yield ที่มันโยงกันเนี่ย มันยังมีโอกาสจะก่อให้เกิด crisis ในอนาคตข้างหน้าไหมคะพี่เผา
มีครับ เวลาที่มันมีคำว่า recession อะไรจะเกิดขึ้นเนี่ยทองคำก็จะขึ้นมาเพราะว่าทองคำจะเป็นทรัพย์สินหนึ่งที่ใช้ hedge เวลา recession ก็จะเห็นว่าทองคำก็เลยขึ้นมาแบบน่าจะสองปีแล้ว
ค่ะ
แล้วก็ยิ่งเบอร์หนึ่งเบอร์สองพึ่มๆกันจะเกิดสงครามทองคำก็ขึ้นอีกเพราะนั้นผมว่าสหรัฐก็ยังมีโอกาสที่จะเกิด recession ได้เสมอ ทองคำคุณอยู่ hedge port ได้อันนั้นไม่ติดนะครับในระยะยาวแต่ถ้ามองว่าอยู่ๆจะเอามาเพื่อสร้างผลตอบแทนระยะสั้นอันเนี้ยจะเริ่มเป็นความเสี่ยงเพิ่มขึ้นแล้ว ถ้าจำไม่ผิดช่วงสัก สองพันยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ทองคำก็แบบลงมาตลอดแล้วก็กลับมาขึ้นปี สองพันยี่สิบสี่ ที่วิ่งยาวๆ แล้วก็วิ่งขึ้นมาเยอะมากเท่าไหร่ครับ สามสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ ก็มีโอกาสที่อย่างที่บอกถ้าโลกกลับมาสงบสุข ธนาคารกลางเลิกซื้อทองคำ ทองคำก็อาจจะร่วงลงได้เพราะฉะนั้นอันเนี้ยถ้าถามในช่วงเวลาแบบการจัดพอร์ตตอนเนี้ย
ค่ะ
ก็อาจจะมีไว้ได้บ้างแต่สัก
แล้วดูเหมือนว่าปัญหาของเบอร์หนึ่งที่จะตกต่ำหรือว่าจะเพลี่ยงพล้ำเนี่ยมันจะมีเรื่องของหนี้อยู่ด้วยทุกๆครั้งนะคะซึ่ง
ครับ ถูกครับ
อเมริกาเนี่ยก็จะมีประเด็นเรื่องหนี้อย่างที่พี่เผาบอกนะคะสามสิบหก
ถูกครับ
สามสิบเจ็ด ล้านล้าน กฎหมาย Big Beautiful Bill เดี๋ยวจะก่อหนี้เพิ่มอีกประมาณ
อ่า
สามถึงสี่ ล้านล้านนะคะ
ใช่ครับ
แม้ว่า tariff shock มันอาจจะผ่านจุดเลวร้าย แต่ว่าความเสี่ยงเรื่องของหนี้ ความเสี่ยงเรื่องของปัญหา bond yield ที่มันโยงกันเนี่ยมันยังมีโอกาสจะก่อให้เกิด crisis ในอนาคตข้างหน้าไหมคะพี่เผา
มีครับแล้วก็อาจจะเป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่ทองคำก็เลยขึ้นเอาขึ้นเอาเพราะว่าถ้าเราไปดู
ค่ะ
history เรื่องทรัพย์สินนะครับ
ค่ะ
เวลาที่มันมีคำว่า recession อะไรจะเกิดขึ้นเนี่ยทองคำก็จะขึ้นมาเพราะว่าทองคำจะเป็นทรัพย์สินหนึ่งที่ใช้
ค่ะ
hedge เวลา recession เพราะ recession ถ้าเกิดขึ้นเนี่ยตัวกำไรของบริษัทจดทะเบียนทุกอย่างก็จะลดลงถูกไหมครับอัตราว่างงานสูงขึ้นคนว่างงานสูงขึ้นไม่มีตังไปบริโภคถูกไหมครับทรัพย์ บริษัทจดทะเบียนก็กำไรน้อยลงเพราะนั้นทองคำก็จะเป็นทรัพย์สินที่ดีก็จะเห็นว่าทองคำก็เลยขึ้นมาแบบน่าจะสองปีแล้ว
ค่ะ
แล้วก็ยิ่งเบอร์หนึ่งเบอร์สองพึ่มๆกันจะเกิดสงครามทองคำก็ขึ้นอีกเพราะนั้นผมว่าสหรัฐก็ยังมีโอกาสที่จะเกิด recession ได้เสมอเพราะว่าถ้าถ้าจะต้องมองไปคล้ายๆช่วงซับไพรม์ครับเมื่อไหร่ที่มันมีบางอย่างที่เป็นฟองสบู่ก่อตัวอย่างอันนั้นเป็นฟองสบู่อสังหาถูกไหมครับแล้วพอพอบูมขึ้นไปปุ๊บ เรื่องของเขาเรียกว่า personal balance sheet คือคนรู้สึก
ค่ะ
wealth effect อ่ะเฮ้ยฉันฉันจนลงนะเพราะอสังหาลดลงก็จะไม่ใช้จ่ายสหรัฐก็เลยต้องอัด คิว อี มากระตุ้นถูกไหมครับ
อืม
ปัญหานี้จีนก็เกิดเหมือนกันช่วง วิกฤตอสังหา สองพันยี่สิบเอ็ด จนถึงแบบปีที่แล้วถูกไหมครับที่เฮ้ยอสังหาลดลงไม่หยุดเลยคนจีนก็หยุดใช้เงินก็คล้ายๆเศรษฐกิจหยุดชะงักไประดับหนึ่งผมว่าสหรัฐอเมริกาก็มีโอกาสเรียกว่า
ค่ะ
อยู่บนหน้าผาแล้วกันมีโอกาสเกิดหรือไม่เกิดก็ได้อยู่ที่นโยบายที่เขาจะทำแต่เรื่องนี้เนี่ยผมว่า เป็นปัญหาแล้วก็จริงๆสหรัฐจริงๆก็ได้ทรัมป์มาผมว่าก็อาจจะเป็นจุดที่ดีของเขาก็ได้เพราะผู้นำหลายๆคนที่ผ่านมาครับเรื่อยๆก็จะเป็นสไตล์อเมริกันก็คือแบบเป็นสุภาพบุรุษเป็นพี่ใหญ่โลก
ค่ะ
ใช้เงินไปช่วยคนนู่นคนนี้นะทำนู่นทำนี่เยอะถูกไหมครับทำมาปุ๊บด้วยสไตล์แบบ
ค่ะ
ลูกบ้าของเขานู่นนี่นั่น predict ไม่ได้อ่ะฉันตัดนู่นตัดนี่คนก็แบบไม่อะไรเหมือนที่ทางสสของสหรัฐหลายคนก็บอกนะครับไม่ว่าจะเป็นฝั่งเดโมแครตหรือรีพับลิกันเนี่ยบอกชัดเจนว่า เขาสนับสนุนสิ่งที่ทรัมป์ทำนะแต่ไม่ชอบวิธีการที่ทรัมป์ทำ
อืม
ที่มันช็อกหรือมันอะไรรุนแรงถูกไหมแต่ประเด็นน่ะมันควรจะไปทางนั้นเพราะฉะนั้นผมมองว่าสหรัฐเนี่ยตอนนี้เขาก็ต้องพยายามยืด
ค่ะ
การเป็นเบอร์หนึ่งต่อไปเรื่องความเชื่อมั่นของเขาแล้วก็พยายามหาวิธีแบบอย่างที่บอกครับเพิ่มรายได้แล้วก็ลดหนี้สินให้ได้ว่าจะต้องทำยังไงก็ตามนะครับแต่ข้อดีอ่ะเผื่อใครที่แบบโหสหรัฐมันดูแย่ขนาดนั้นเลยฮะ สหรัฐยังมีข้อดีกว่าเบอร์หนึ่งสมัยก่อนหลายๆมุมนะครับคุณกีตาร์คือสมัยก่อนเราไม่ว่าเบอร์หนึ่งจะเป็นดัตช์หรือเป็นอังกฤษถูกไหมเขาก็จะขึ้นมาด้วยเทคโนโลยีบางอย่างด้วยภาษาด้วยการที่มีเงินเป็น
ค่ะ อืม
reserve ถูกไหมครับของสหรัฐเนี่ยขึ้นมาได้เร็วและแรงเพราะว่าอะไรครับหนึ่งคือภาษาเนี่ยมันเป็นภาษาอังกฤษอยู่แล้วเพราะนั้นมันต่อเนื่องจากตัวอังกฤษโดยตรง
ค่ะ
เรื่องภาษาก็เลยจะเป็นสิ่งที่ยังจะส่งให้สหรัฐอ่ะน่าจะยังเป็นเบอร์หนึ่งต่อไปได้อีกสักระยะหมายความว่าอะไรครับ จีนอาจจะเริ่มขึ้นมาด้านเทคโนโลยีด้านนู้นด้านนี้ถูกไหม
ค่ะ
แต่คนรุ่นเราถูกไหมครับรวมถึง generation หลังจากผมไม่ใช่ generation เด็กแบบสิบกว่าเนาะอาจจะยี่สิบขึ้นมาเนี่ยเขายังใช้ภาษาอังกฤษเป็นหลัก ไม่ใช่คนจำนวนมากในกลุ่มแบบยี่สิบขึ้นมาที่จะพูดจีนได้เพราะฉะนั้นเวลามีเทคโนโลยีมีอะไรหรือองค์วิชาความรู้ต่างๆเนี่ยเขายังอ่านเป็นภาษาอังกฤษเพราะฉะนั้นน่ะอเมริกายังครอบงำเทคโนโลยีและความคิดของกลุ่มคนเหล่านี้ได้ถูกไหมเพราะนั้นมันก็ยังยืดออกไปได้ระดับหนึ่งต่างจากที่สมัยก่อนที่แบบเฮ้ยเปลี่ยนดัชเปลี่ยนมาเป็นอังกฤษอะไรเงี้ยเฮ้ยมันแป๊บเดียวเพราะว่ามันมันเป็นแค่เทคโนโลยีใหม่แล้วก็ประเทศไม่ได้เชื่อมโยงกันตอนนั้นอาดัชอาจจะคุมส่วนหนึ่งอังกฤษคุมส่วนหนึ่งแต่ปัจจุบันเนี่ยอเมริกาเนี่ย
ค่ะ อืม
integrate สินค้าผลิตภัณฑ์เทคโนโลยีความคิดเขาอะกับคนแบบเกินครึ่งโลกถูกไหมครับทุกคนแบบอ่านหนังสือหลักสูตรภาษาอังกฤษอเมริกันมาดูหนังอเมริกันใช้เทคโนโลยีอเมริกันใช้ ChatGPT ต่อให้ตอนนี้บางคนอาจจะไปลองใช้ตัว DeepSeek อ่ะหรือไปใช้ของ Alibaba อะไรเองก็ตามก็ยังเป็นคนกลุ่มน้อยอยู่ดีเพราะนั้นตรงนี้ผมว่าสหรัฐอาจจะยังส่งออกเทคโนโลยีได้อีกระดับหนึ่งยาวๆที่กว่าคนจะเปลี่ยนไปใช้จีน
ค่ะ อืม
adopt จีนหรือพูดจีนได้มากขึ้นน่ะไม่ได้เร็ววันนี้ไม่ใช่ห้าปีข้างหน้าแน่นอนเพราะนั้นก็คิดว่าในเชิงเทคโนโลยีเนี่ยสหรัฐยังเป็นเบอร์หนึ่งต่อไปแต่เขาก็ต้องหา breakthrough ใหม่ๆ
ค่ะ
เพื่อให้มันยังไปต่อแล้วก็ที่บอกครับต้องพยายามเตะตัดขาจีนด้วยไม่ให้ไม่ให้จีนเข้าไปแทรกได้ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าอ่าอย่างผมเองเนี่ยทำสตาร์ทอัพพวกเทคโนโลยีแชทซอฟต์แวร์บัญชีนู่นนี่นั่นอ่ะพอเราอิงกับฝั่งสหรัฐไปแล้วครับมันมี switching cost อยู่ๆต่อให้จีนถูกกว่าครึ่งนึงบางทีเราก็เปลี่ยนดีไหมทำอะไรดีไหมตรงเนี้ยก็จะยากหน่อยนะครับฝั่งจีนเองเขารู้จุดนี้ว่าเรื่องซอฟต์แวร์คนน่ะ เปลี่ยนยากเพราะว่าซอฟต์แวร์จริงราคามันถูกนะครับต้นทุนมันต่างกันไม่เยอะจีนก็เลยต้องนำร่องด้วยการส่งออกฮาร์ดแวร์ก่อนไม่ว่าจะเป็นแบบรถยนต์หรืออาจจะเป็นแบบตัว ไอ โอ ที Xiaomi แล้วพอเพราะว่าฮาร์ดแวร์เนี่ยมันทำถูกกว่ากันราคาต่างกันเยอะได้เพราะจีนเขาผลิตแบบ mass scale ได้ถูกไหมครับซอฟต์แวร์ผลิตแบบ mass scale ต้นทุนไม่ต่างกันเพราะมันเป็นซอฟต์แวร์แต่ตัวฮาร์ดแวร์เนี่ยมันต่างแล้วถ้าจีนส่งออกฮาร์ดแวร์ตรงนี้ได้เยอะๆเนี่ยเดี๋ยวเขาค่อยเอาฮาร์ดแวร์เอ่อซอฟต์แวร์เนี่ยไปใส่ฮาร์ดแวร์ให้คนใช้จนเคยชินคนก็จะเริ่ม adopt ซอฟต์แวร์จีนได้มากขึ้นอันเนี้ยเพราะฉะนั้นผมว่ามันก็ยังเป็นสงครามของทั้งสองประเทศเนี่ยที่เขาจะต้องห้ำหั่นกันต่อไปแต่อย่างที่บอกนะครับถ้าจะมองว่ามีความเสี่ยงเยอะกว่าความผันผวนเยอะกว่าแล้วอันตรายกว่าตอนนี้อาจจะเป็นสหรัฐ จีนที่เป็นเบอร์สองเนี่ยค่อยๆมาแล้วก็จีนเนี่ยไม่น่าห่วงเท่าญี่ปุ่นสมัยก่อนที่แบบเป็น
ค่ะ
lost decade เพราะตอนนั้นตลาดหุ้นญี่ปุ่นอ่ะ พี อี สี่สิบ ตอนที่แบบเป็นเบอร์สองของโลกครับแล้วก็ร่วงมาหนักเลยแต่ของจีนตอนนี้
ค่ะ
พี อี อยู่ประมาณสิบกว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยจากจุดนี้ไปจีนเขาสบายใจบางคนเลยบอกว่าเอ้ยถ้าย้อนกลับไปมองดูจริงๆอ่ะจีนเขา play ด้วยกลยุทธ์ที่เขาวางมาดีนะครับช่วงอสังหาที่มันมันมีปัญหาของจีนนะตั้งแต่เอเวอร์แกรนด์พวกนี้จะเห็นว่าถ้าเป็นฝั่งตะวันตกเนี่ยโหยอัดเงินแจกและสู้อุ้มถูกไหมแต่จีนค่อยๆปล่อยให้ล้มไปแล้วก็ค่อยๆซึมซับตัว supply ที่มัน over ด้วยกันให้รัฐบาลไปถือแล้วก็เอามาค่อยๆปล่อยขายแล้วก็ไม่อัดเงินเข้าไปเยอะๆเพราะจีนมองว่าไอ้เงินสำรองของเขาอะ ต้องรอมาอัดสู้ตอนที่มันมีปัญหากับสหรัฐมากกว่าเพราะนั้นตอนนี้เงินสำรองจีนเลยยังเหลือเยอะมากเอามาใช้มาตรการกระตุ้นอะไรก็ได้ในขณะที่สหรัฐเนี่ยมีปัญหาเรื่องหนี้อยู่ถูกไหมครับเพราะนั้นจีนก็ยังมีแต้มต่อบางอย่างอยู่สหรัฐก็มีแต้มต่อบางอย่างอยู่เนี่ยก็ต้องสู้กันต่อไป ครับ
ค่ะ แต่ว่าคือด้วยความที่เราน่าจะต้องเห็นการสู้กันระหว่างมหาอำนาจนะคะ ดังนั้นสิ่งที่จะเป็นสงครามเนี่ยมันอาจจะเกิดขึ้นได้อีกในอนาคตนะคะอาจจะเป็นแนวรบเรื่องของเทคโนโลยี
ครับ
อาจจะเป็นแนวรบเรื่องของการเงินหรือการลงทุนอื่นๆนะคะ มันก็แปลว่าความผันผวนมันน่าจะยังอยู่กับเราเรื่อยๆนะคะ หลายคนถึงขั้นเปรียบว่ามันเป็นยุคที่อาจจะต้องเปลี่ยนระเบียบโลกนะคะซึ่งระเบียบโลกที่จะเปลี่ยนใหม่เนี่ยมันก็คงจะต้องเปลี่ยนระเบียบเรื่องของการลงทุนของเราไปด้วยนะคะ
ถูกครับ
เพราะว่ามิติของเศรษฐกิจการเงินมันก็อาจจะเปลี่ยนนะคะ เทียบกับ crisis ที่เคยเจอมาในอดีตทั้งหมดนะคะ พี่เผ่าอาจจะมาตั้งแต่ช่วง dot com subprime นะคะแล้วก็ช่วงที่อาจจะมีวิกฤตของยูโรโซนต่างๆนานานะคะโควิดมาก็ด้วยนะคะครั้งนี้เนี่ยพี่เผ่ามองว่ามันต่างยังไง
อืมอืม ครับ
มันจะถึงขั้นเปลี่ยนระเบียบโลก แล้วมันจะไม่สามารถใช้ตำราเดิมกับที่เราเคยใช้วิกฤตรอบที่ผ่านๆมาได้หรือเปล่า
โอเคอ่ะเรื่องระเบียบโลกนี้ผมก็เห็นด้วยนะครับว่าเหมือนที่เรดาริโอเขาบอกครับว่าเฮ้ยอยู่ในจุดเนี้ยคุณน่ะได้อาจจะเห็นการเปลี่ยนแปลงที่มันเกิดสักครั้งหนึ่งถ้าใครเคยอ่านหนังสือนะครับ
ค่ะ
Changing World Order อ่ะคือมันจะมีการเปลี่ยนระเบียบโลกที่เป็นคนขึ้นมาผู้นำโลกเนอะแต่ชั่วชีวิตหนึ่งอาจจะมีสักครั้งหนึ่งบางคนอาจจะอยู่ทันเห็นหรือไม่ทันเห็นตอนนี้เราเห็นการห้ำหั่นกันของ
ค่ะ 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 ค่ะ
อเมริกากับจีนเนี่ยครับผมมองว่ามันก็เป็นความผันผวนที่เราตอบไม่ได้จริงๆว่าเฮ้ยมันจะเป็นยังไงถามว่าจะไปซ้ำแบบรูปแบบเดิมไหมเนี่ยตอบได้เธอว่าไม่เหมือนเดิมคือรูปแบบหลายๆอย่างอาจจะคล้ายเดิมแต่บริบทแต่วิธีการทุกอย่างไม่เหมือนเดิมเพราะอย่างหนึ่งก็คือสองคนเนี้ยเขาก็อ่านหนังสือเรดาริโอเหมือนกันเขารู้ว่าเฮ้ย factor ที่จะต้องใช้ดูใช้วัดมันคืออะไรบ้างมันจะต้องทำไงมนุษย์ฉลาดมากขึ้นถูกไหมครับแต่แน่นอนว่าถ้าจะเทียบเคียงอันนี้ได้ผมมองว่าอ่ะคล้ายๆโควิดนิดนึงอ่ะ subprime อาจจะเกิดที่สหรัฐตอนนั้นถ้าจะเห็นว่าพอ subprime เกิดขึ้นหุ้นสหรัฐดิ่ง หุ้นทั่วโลกดิ่งแต่ใครที่ลงหุ้นไทยรวยเพราะว่าพอดิ่งปุ๊บอ้าวฉันไม่เกี่ยวอะไรกับ subprime หุ้นกลับขึ้นมาถูกไหม
ค่ะ
แต่ปัจจุบันเนี่ยมันกระทบไปหมดเลยสหรัฐเศรษฐกิจมันกลายเป็นคล้ายๆกับเหมือน winner take all มากขึ้นกลายเป็นเบอร์หนึ่งเบอร์สองของโลกอ่ะควบคุมทุกๆอย่างแล้วทั้งซอฟต์แวร์ฮาร์ดแวร์ถูกไหมครับจีนไปคุมฝั่งแบบการผลิตถูกไหมฮาร์ดแวร์ต่างๆเนี่ยอเมริกาก็ซอฟต์แวร์เพราะนั้นกระทบกระเทือนอะไรมาเอาไทยตอนนี้แย่แล้วก็ไม่ใช่แค่ไทยนะครับหลายๆประเทศเองเนี่ย ก็ไม่ได้มีไม่ได้มีแบบ สินค้าหรือหรืออะไรที่จะเป็นโดดเด่นของตัวเองมากที่เป็นนวัตกรรมก็จะเริ่มเหลือการท่องเที่ยวเหลือแบบเป็นต้นน้ำในการผลิตสินค้าโภคภัณฑ์เป็นนู่นเป็นนี่อะไรเงี้ยผมว่าก็ไม่ต่างกันเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ถ้ามองอ่ะผมว่าอยู่ในจุดที่เราเปลี่ยนแปลงเยอะแต่ถามว่าหลักการลงทุนยังใช้ได้ไหมอันเนี้ยผมตอบได้นะครับว่ายังใช้ได้เสมอและอาจจะใช้ได้ดีขึ้นด้วยเพราะว่านักลงทุนเนี่ยจริงๆต้องบอกนะครับ เขาเรียกว่า คนอาจต้องบอกว่านักลงทุนโดยทั่วไปไม่ได้ชอบความไม่ชอบความไม่แน่นอน เพราะนั้นเมื่อไหร่ที่ตลาดหุ้นมีความไม่แน่นอนอ่ะมันจะเครียดเพราะมัน sideway ไปมาแต่ถ้าอย่างเป็นนักลงทุน VI อันเนี้ยเราชอบความผันผวน เพราะมันสร้างโอกาสถูกไหมครับ เพราะถ้าคุณลงทุนในหุ้นสมมติเราไม่ได้ลงทุนในหุ้น เราไปลงทุนในอสังหา มีไหมอยู่ๆที่อสังหาแถวเพลินจิตราคาจะลดลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเราเข้าไปซื้อมันไม่มีถูกไหมครับ
ค่ะ
เราจะรวยยากแล้วจากอสังหา เพราะนั้นเราอ่ะก็อาจจะเป็นหุ้นมากกว่า เด็กรุ่นใหม่เป็นคริปโต โอ้โหเหวี่ยง แปดสิบ ขึ้นลงอะไรเงี้ย เพราะนั้นถ้าถามปุ๊บนักลงทุนแบบ VI ก็บอกอ่ะความผันผวนมา แต่คุณจะใช้ให้เป็นประโยชน์ได้หรือเปล่า
คือถ้ามองว่าธุรกิจมีความเสี่ยงขึ้นลงนะคะแล้วก็มีวัฏจักรที่อาจจะมีความไม่แน่นอนสูงนะคะสินทรัพย์อย่างอื่นดีไหมทองคำคริปโตเคอเรนซีนะคะน่าเลือกไหมคะสองสินทรัพย์นี้เอามาไว้ในพอร์ตช่วงสภาวะวิกฤต
จริงๆ ถ้าโดยทฤษฎีการลงทุนก่อนแล้วกันครับ อ้างอิงมาแบบ ถ้าเรามองภาพระยะยาวอะครับ สินทรัพย์แต่ละตัวมันจะมี character ที่แตกต่างกัน มี risk reward ที่แตกต่างกัน ปกติแล้วเนี่ยถ้า ถ้าคริปโตนี่มาทีหลังคริปโตอาจจะมีข้อมูลย้อนหลังสักประมาณ สิบ กว่าปีนะครับ แต่ว่าถ้าโดยนัยยะสมัยก่อนเนี่ยก็จะมีหุ้นพันธบัตรทองคำถูกไหมครับ หุ้นจะให้ผลตอบแทนสูงสุดความเสี่ยงมากสุด พันธบัตรก็ความเสี่ยงรองลงมาผลตอบแทนลงมา ทองคำเนี่ย ความผันผวนอาจจะน้อยสุด แต่ความเสี่ยงก็น้อยสุดเช่นเดียวกัน แต่ทองคำอาจจะมี character ที่เป็นช่วง hedge port ได้ดี ช่วงที่โลกผันผวน ช่วงมีความไม่แน่นอนสูง ช่วงเกิด recession เพราะฉะนั้นถ้าถามก็คือทองคำคุณอยู่ hedge port ได้อันนั้นไม่ติดนะครับในระยะยาว แต่ถ้ามองว่าอยู่ๆจะเอามาเพื่อสร้างผลตอบแทนระยะสั้น อันนี้จะเริ่มเป็นความเสี่ยงเพิ่มขึ้นแล้ว เพราะในช่วง สอง ปีที่ผ่านมาจริงๆต้องบอกทองคำขึ้นมาเยอะ หลังจากที่มันแบบ อาจจะดอดาวตั้งแต่ถ้าจะไม่ผิดช่วงสัก สองพันยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ทองคำก็แบบลงมาตลอดแล้วก็กลับมาขึ้นปี สองพันยี่สิบสี่ ที่วิ่งยาวๆ แล้วก็วิ่งขึ้นมาเยอะมากเท่าไหร่ครับ สามสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ ก็มีโอกาสที่อย่างที่บอกถ้าโลกกลับมาสงบสุข ธนาคารกลางเลิกซื้อทองคำทองคำก็อาจจะร่วงลงได้เพราะฉะนั้นอันเนี้ยถ้าถามในช่วงเวลาแบบการจัดพอร์ตตอนเนี้ยก็อาจจะมีไว้ได้บ้างแต่สัก
ค่ะ
ห้าเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ตอันเนี้ยมองว่าอาจจะพอเป็นไปได้แต่ถ้าจะใส่เยอะๆอันเนี้ยไม่ควรถูกไหมวันก่อนเนี่ยผมไปเหมือนงานสัมมนาก็จะมีแบบหลายคนมาพูดในในสินทรัพย์ตัวเองอ่ะมีพูดเรื่องหุ้นพูดทองคำพูดคริปโตพูดอะไรทุกคนก็จะบอกซื้อได้หมดแหละถูกไหมครับแต่คำว่าซื้อได้ของเขาอะต้องไปดูว่า time frame เขาแค่ไหนเขาระยะยาวระยะสั้น
ค่ะ
เราต้องปรับให้เหมาะกับตัวเราเองเพราะนั้นถามว่าซื้อได้ไหมซื้อได้ทุกทรัพย์สินแต่คุณจะซื้อกี่เปอร์เซ็นต์อันนั้นอะจะเป็นตัวกำหนด ว่าคุณจะได้ผลตอบแทนเท่าไหร่ ความเสี่ยงเท่าไหร่ถูกไหมครับคริปโตเองก็เหมือนกันนะครับ ถ้าถามว่าเฮ้ยบางคนบอกขึ้นมาแสนแล้ว แต่มันอาจจะไปต่อก็ได้ อันนี้ไม่เถียงนะครับ เพราะว่าบางคนถ้าเราไปฟังคริปโตเขาอาจจะไปล้านเหรียญเลยก็ได้ หรืออาจจะไปศูนย์ก็ได้ก็มีหลายคนบอก เราตอบไม่ได้ ธนาคารกลางทั่วโลกอาจจะแห่มาซื้อคริปโต ก็อาจจะพุ่งทะลุไปก็ได้ มันคือความเสี่ยง in the future ที่ไม่มีใครตอบได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะนั้นคุณต้อง minimal risk ให้ได้ แล้วก็ถามว่าอีก ห้า ปีก็มีความเป็นไปได้ที่คริปโตก็อาจจะขึ้นก็ได้ แต่ถ้าในประวัติศาสตร์เวลาเขา draw down เขาอาจจะเรื่อง แปดสิบเปอร์เซ็นต์คุณรับได้ไหม และจุดเนี้ยเป็นจุดที่คุณน่าเข้าแค่ไหน ต้องดูนะครับว่าอย่างที่บอกนะครับทรัพย์สินทุกอันจะมีโซนถูกกับโซนแพง โซนถูกคือแบบเพิ่งเกิดวิกฤตมาแล้วมันร่วงลงโซนแพงคือขึ้นมา
ค่ะ
peak ระดับหนึ่งจากจุดต่ำสุดแล้ว ถ้าถามตอนเนี้ย
ทองคำอยู่โซนไหนคะ
ทองคำผมว่ามันก็อยู่ในโซนขึ้นมาระดับหนึ่งนะเพราะมันขึ้นมาสองปีถูกไหมหุ้นสหรัฐก็ขึ้นมาสองปีถูกไหมครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
คริปโตก็ขึ้นมาพร้อมกับคือสามอันเนี้ยมาทางเดียวกันหมด เพราะฉะนั้นถ้าถามว่ามันเกิดความผันผวนทีนึง มันก็อาจจะไปด้วยกันระดับหนึ่งก็ได้
อ่า
ถูกไหมเพราะนั้นเราต้องคิดมุมเนี้ยว่า
ค่ะ
แล้วก็จริงๆ ถ้าใครไปดู correlation คริปโตกับหุ้น tech สหรัฐอ่ะมันมาทางเดียวกันตลอด correlation สัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์เพราะฉะนั้นอ่ะไม่ต่างกัน ถือหุ้น tech บอกว่ากระจายความเสี่ยงมาคริปโตอ่ะเวลามันลงมันลงคู่ ลงหนักด้วยปี สองพันยี่สิบสอง ก็ร่วงพอๆกันถูกไหมครับ เพราะนั้นอันเนี้ยก็มองว่าเราอาจจะต้อง turn to พันธบัตร alternative asset อื่นที่มันมีความผันผวนที่มันต่างกัน หรือลงทุนในทรัพย์สินอื่นที่มันเป็นขาลงมาระยะหนึ่งแล้ว เช่นสมมติยกตัวอย่างถ้าเป็นหุ้นอาจจะเป็นหุ้นจีน
ค่ะ
ที่อ่ะมันลงมา สาม ปีมันเพิ่งขึ้นปีที่แล้ว ปัจจุบันไม่ใช่ new high ถ้าทองคำเนี่ย new high คริปโต new high
อืม
หุ้นสหรัฐ new high
ค่ะ
เมื่อไหร่ที่ new high หมายความว่าอะไรครับ มันมีโอกาสลงมากกว่าขึ้นระดับหนึ่งแล้ว คืออาจจะขึ้นต่อก็ได้นะ แต่ความเสี่ยงที่จะลงเยอะขึ้นเรื่อยๆ เข้าใจพอมันเป็นความผันผวนครับ ยิ่งขึ้นสูงก็จะมีโอกาสลง ยิ่งลงมาเยอะ ยิ่งมีโอกาสขึ้นเยอะ risk reward มันตรงข้ามกัน เพราะนั้นเนี่ยผมว่าเวลามีอ่ะมี hedge ได้ ถ้าเราหาทรัพย์สินดีๆ ได้ทั่วโลกอ่ะต้อง hedge ประมาณนี้มากกว่า คือทรัพย์สินที่มันมัน all time high ไปแล้วครับ เราก็จะต้องค่อยๆ ลดสัดส่วนถูกไหมไม่ไม่ว่าจะเป็นหุ้นทองคำคริปโตอะไรก็ตามเนาะแบบเนี้ยกับแล้วไปเพิ่มในทรัพย์สินที่มันมันมีโอกาสที่จะกลับขึ้นมามากกว่า ผมมองการจัดแบบนั้นมากกว่าเป็นเรื่องของแบบทรัพย์สินทางเลือกพวกนั้นนะครับว่าเป็นยังไง แต่ถ้ามองตามทฤษฎีลงทุนอีกก็คือหุ้นพันธบัตรแล้วก็ทรัพย์สินทางเลือกอะอยู่ประมาณ ห้า ไม่เกิน สิบเปอร์เซ็นต์ของพอร์ต เพราะนั้นถ้าจะมีทองคำหรือมีคริปโตก็อาจจะอยู่ประมาณสัก ห้า ไม่เกิน สิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็เมื่อกี้ที่ผมพูดว่ามันเป็นพอร์ต satellite พอร์ต satellite มีได้ไม่เกิน
ค่ะ
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
เพราะฉะนั้นอันนี้คือเงินคุณ คุณอยากเสี่ยง คุณมีความเชื่ออะไรบางอย่างของคุณว่าเฮ้ยทองคำมาแน่ สงครามโลกเกิดแน่ตีกันอ่ะไป มีความเชื่อว่า เอ่อ reserve ของธนาคารกลาง จะมาซื้อบิตคอยน์แทนดอลลาร์ บิตคอยน์จะขึ้นอีกเยอะ คุณก็ซื้อไปเงินคุณไม่ได้ติดอะไรแต่ จำกัดความเสี่ยงไว้ให้ดี